ห่วยเราฝันมือสิออกรถเนาะ <laughs> ฝันมือสิออกรถเนาะ
เออ
เออ
มันก็เดียใจตัวไปซื้อบ่ได้
อยากให้ฝันก่อนก็บ่ฝันบ่แม่
อื
อืม
มันไปซื้อบ่ได้
ม
อืม
แม่เลยคุ้มให้ฝันก่อน
เลยคุ้มมีฝันกวนบ่ฝันจักเที่ยฝันแต่ตัวมือออกบ่อยเลยไปหาซื้อยาก
เออ อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราบ่อยากออกผู้เดียวกะ
ป้า
ย่างเล่าเนี่ย
ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้กสิพาท่านผู้ชม
อยู่นี่ล่ะเอิ้นเรามา
ท้ายนี่ก็ได้ดอก
ติดตาม
น้องโอปอ
แฟนของคุณพ่ออนันต์เนาะค่ะเนาะ
อยู่นี่ล่ะเอิ้นเดี๋ยวเอิ้นเรามาคุณบ่มีขึ้น
ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนำเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ
ไปฟังทางแฟนของคุณพ่ออนันต์เพิ่น
ฮัลโหลครับ
ฝันบ่เพิ่นได้ตัวดีบ่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ เขาไปหาคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปฟัง แฟนคุณพ่ออนันต์เพิ่นแน่ค่ะ พี่น้องว่าผู้เพิ่นซื้อเลขของคุณพ่อนะคะ เพิ่นซื้อตัวใดงวดนี้พ่อได้ตัวใด นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ใกล้ชิดที่สุดเนาะค่ะ
มีขึ้นบ่น้องบัวมึงเนี่ย
อ๋อบ่เป็นหยังค่ะหนูอัดคลิปค่ะมื้อนี้
โอ้อาชีพเพิ่นอาชีพไปป้าอาชีพ
ค่ะบ่ได้ใช้สัญญาณ
เอออาชีพ
โอ้นอนอยู่นี่บ่แม่
นอนนั่นเองพูนห้องของเราแล้วนอนไผนอนมัน
อื ม ค่ะโอ้อากาศดีเนาะค่ะเนาะ อ้าคืออากาศดีแท้อยู่ในนี่
บ้านเย็นคืน
ว่าแม่นหมู่บ้านเอารถเขามาเที่ยใด <laughs> อากาศเย็น
พารวยไปครับ
นอนอยู่นี่ได้บ่ค่ะ
ครับให้เป็น
จ้านอนดีจ้ะ
ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ
ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีจ้า
ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นคุณแม่นะคะเป็นแฟนของพ่ออนันต์
คุณแม่เป็นแฟนของคุณพ่ออนันต์นะครับเนาะ อืมอ่ะ
อันเฮาถามผู้ใกล้ชิดแน่บัดนี้พี่น้อง
อืมเออ
เพราะว่าถามแต่พ่อหลายผู้ซื้ออยู่พี่เลย
อืม
เป็นจังไดก็ค่ะเลขพ่อคือซื้อบ่ทันจักเทื่อ
ห่วยเราฝันมือสิออกรถเนาะ <laughs> ฝันมือสิออกรถเนาะ
<laughs> เออ
เออ
มันก็เดียใจตัวไปซื้อบ่ได้
อยากให้ฝันก่อนก็บ่ฝันบ่แม่ อืม
อื
มันไปซื้อบ่ได้
ม
อืม
แม่เลยคุ้มให้ฝันก่อน
เลยคุ้มมีฝันกวนบ่ฝันจักเที่ยฝันแต่ตัวมือออกบ่อยเลยไปหาซื้อยาก
เออ อืม
ซื้อใบลอตเตอรี่ก็บ่ทันบ่มีแล้วหมู่นั่น
ค่ะ
โอ้เขาซื้อเบิดก่อนเลย
อืม
เบิดกวนแล้วตัวมัก
อืม
ปู่เพิ่นมักมาบอกจั่งซี้บ่ค่ะ
มักมากทีเดียว
ทุกงวดเลยบ่ค่ะแม่
ทุกงวดเลย
โอ้ แล้วบัดนี้ผู้แม่อยู่นำคุณพ่อเนาะ
อืม
ส่วนมากเลขสามตัวกับสองตัวนี่ อันใดสิเข้าดูค่ะ
งวด เลขสองตัวแล้วเขาดู
อืม
สามตัวนี่ต้องตัดเลน
สามตัวนี่หัวตะมามาหนึ่งหั่นล่ะ
บ่หันเขาเต็มเต็ม
มางวดหนึ่งหั่นล่ะเขาเต็มมาหนึ่งหั่น
อืม
ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
โอ้
สองตัวนี่มาดูอยู่
เพิ่นฝันหลาโพด
โอ้สองตัวนี่เข้าประจำ
เขาประจำถ้าเราฝันดินี่
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
อืม
เขาบ่เขาล่างกับเขาบน
อื
อืม
บ่ลงล่างก็ขึ้นบน
ม
ครับ
อืม
เปลี่ยนกันอยู่สลับกันอยู่ที่ละ
ค่ะ บัดนี้อัน คุณแม่นี่เป็นผู้ซื้อเลขนำพ่อ
จ้าเป็นผู้ซื้อ
เพิ่นเป็นผู้บอก
เพิ่นเป็นผู้บอกเป็นไปซื้อ
บัดนี้คุณแม่ฝันแน่บ่งวดนี้
บ่ฝันแม่นี่บ่ฝันจักเทื่อ
ถ้าฟังอย่างเดียว
แต่ฟังนำเลาอย่างเดียว
แสดงว่าแม่สิบ่ซื้อเลขไผ
บ่ซื้อเลขไผซื้อแต่เลขพ่อเนี่ยคันแม่นฝัน
แม่เคยเห็นปู่บ่ค่ะเคยเห็นภูมิเพิ่นบ่
เคยเห็นอยู่ลงไปอยู่ภูมิ
เป็นลักษณะใดเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นบ่ค่ะ
โอ้ยมีแต่ลูกหลานนั่นแหล้วเพิ่นมานั่งเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เห็นว่าอันเอาอันยาย ผู้ใดนั่งกวยตาอยู่นั่นโอ้จักเด้อว่าซั่นดอกผู้เด็กน้อยเขามาเล่นนำเขาก็ว่าเขาเห็น
พ่อนอนอยู่อู่
พ่อนอนอยู่เขาเจ้ามานั่งกวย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 อูเปอยู่ ผมยาวๆซั่นเด็กน้อยที่เขามาเล่นนำอยู่แต่หันมาเขาบ่มาเล่นนำจักเที่ยเขาย้าน
อืม โอ้ โอ้แต่ว่าอั่นตามจริงบ่มีไผเห็น
บ่มีไผเห็นแต่แม่ก็ยังบ่เห็นนี่
ถ้าแปลกหน้ามานี่เอาแล้วแม่นบ่คะ
แปลกหน้ามาเฮ็ดให้เห็นอยู่
อืมอันนี้คือว่าในเขตนี้สิบ่มีไผกล้าออกมาเล่นนำเลย เขาเห็นกลางเว็นเลยบ่แม่
เห็นกลางเว็นนี่เขามากินเหล้ากันอยู่เถียงนานี่แหล้ว
ปัดโธ่
กวยอู้เปเลยล่ะตาแล้วก็นอนล่ะนอนเล่นอยู่
อืมคักอีหลีแต่ว่าเพิ่นสิเด่นในด้านโชคลาภ ถือว่าเพิ่นฮักครอบครัวคุณแม่เนาะค่ะ แม่ถือนำเพิ่นมาจักงวดแล้วค่ะเนี่ย
ห่วยมันก็นับบ่ได้คันฝันนี่ก็ซื้ออยู่
โอ้นับบ่ได้เลยบ่แม่
ถูกซุงวดเลย
นับบ่ได้ถูกอยู่คันเพิ่นมาบอกถูก
อืม
อืม
แต่ว่าหันบ่เล่นหลายคันเล่นหนักๆคือเพิ่นเนี่ยห่วยบ่แม่นสินั่นละบ่มัน
อืม โอ้
รวยแล้ว
เล่นเที่ยละ มีก็ซื้อ200 300ไปพอได้ฟังห่าลางเที่ยก็ได้ 2,000 3,000ลางเที่ยก็
อืม
ต่ำสุดปีกายปีก่อนได้ 20,000 30,000 อยู่ซื้อ
โอ้อัน
มั่นใจคือกันก็สิไปซื้อ
โอ้มั่นใจอืม
ไปซื้อมั่นใจ
โอ
อืมมั่นใจ้แรงถึงสิทุ่ม
มั่นใจแฮง
ค่ะคุณแม่เพิ่นก็บ่ได้มีเงินซื้อหลาย
งวดนั้น เพิ่นมาบอกอันนี้บ้านเลขที่เจ้าของก็สิมั่นใจ
เออเออเออ
มันออก224เดือนไหนเนาะปีที่แล้วหั่นล่ะ
อืม โอ้ 224ปีที่แล้วนี่
อืม
ทั้งตัวทั้งเตียงถูกนะได้ 25,000
โอ
เพิ่นมาบ้อกว่าจั่งใด
เพิ่นมาบอกเลย
เพิ่นมาบอกว่าจั่งใด
จัก มันเข้าความฝันนะ
โอ้เขาความฝันเพิ่นบอกคุณพ่อบ่เพิ่นบอกคุณแม่
บอกเป็นโต
บอกคุณพ่อเพิ่น
บอกพ่อ
อืมแม่ท่าซื้อนี่ผู้ซื้อ
ถ้าซื้ออย่างเดียว
โอ้แสดงว่าแม่นี่เป็นผู้ซื้อ
ผู้เป็นผู้ซื้อ
โอ้พ่อนี่เป็นผู้บอกแม่เป็นผู้ซื้อ
บ่ซื้อเลขไผ <coughs> มั่นใจเลขผัวเจ้าของ
อืม
ได้ 25,000ยังวะ
มั่นใจเลขคุณพ่อ
เออแสดงว่าเคยเห็นมาดูแล้วก็เลยมั่นใจนำตัวเพิ่น
ซื้ออันตัวแท้ๆมันบ่ออกมันบ่ออกตัวโตด
อืม
ก็มันสิได้ซ้ำนี่น่ะ
ตัวกลับกัน
งวดนั้นน่ะ
อ๋อมันตัวกลับกันนะครับเนาะ
อื
มันกลับกัน
ม
เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสามตัวโต๊ดนะครับ
ก็ซั้นได้หลาย
FC
บ้านเลขที่เจ้าของมันเป็น224
อืม
มันออกหยังค่ะซุนั้น
บัดนี้มันออก4 424บ่ฮู้จังได๋จำบ่ได้ดอกมันโดนแล้ว
งวดน่ะมันออก 224ตัวแม่
อืม
นั่นล่ะบ้านเลขที่
เออ
เออ
นั่นล่ะ
มันออก 224ตัวงวด
มันถูกโตดนึงวะบ่ถูกเต็งนึงวะ
ติ
มันออกตัวกลับ
ออกตัวกลับติ
อืม
อ๋อ
ก็สิได้ซ้ำนั่นน่ะโอ้ยซั่นคันถูกโตด
อืม
ตรงๆสิได้หลายซื้อ
อื
โอ้
ม
<laughs> ว่าสิเอาเงิน
ยนี่ล่ะ
ว่าสิเอาเงินแสนอยู่ว่าติ <chuckles>
อยากได้สามตัวนี่ล่ะสิโตดกระสร้างเนาะสิออกตัวกลับกระสร้าง
อืม
FC เพิ่นสิไปกลับเอาดอก
มีเท่านั้นล่ะ
อืมแม่น
ถือนี่เนี่ยกลับมางวดนึงน่ะสามตัวหัวแต่ฝันเข้านี่เนี่ย
งวด
อืม
งวดนึงนี่
นี้ก็พ่อฝันเลยได้สามตัว
อ้อ อืม
แล้วฝันเราแต่ถ้าซื้อน้ำเหล้าดอกเฮา
ค่ะแอดมินก็ฮู้ในใจแล้ว
ปู่
เพียงแต่ว่ามันบ่คันได้มักนำ
อืมปู่เพิ่นสิให้ช่วย
อืม
ชาวโลกชาวโลก
อืม
เป็นเลขตัวเก่าแหม
กำลัง เออ
อืม
ก็สิบ่มักนำเป็นเลขตัวเก่าที่
อืม
อืม
เราฝันสามตัวนี่เป็นเลขตัวเก่าทั้งสาม
ติ
อืม
แม่น
อืม
ค่ะแอดมินก็ฟังเบิ่งถาปู
ตัวเก่าก็สิออกได้ที่หานาเทียเนาะ
เอาแม่นแม่นมันมีสิทธิ์ออกได้เบิดนะครับ
ค่ะ
อืมก็เลยว่าเราเอาตัวเก่าก็เอาคือเก่าล่ะมักนะครับ
แต่ว่าถ้าฟังปูมาฟันธงให้มื้อแลงแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นอืม
อืม
ต้อง
อันคุณแม่อัน FC เพิ่นว่าให้ปิดเครื่องแหน่เด้อเพิ่นว่าให้พ่อนอนฝัน เพราะว่า
อืม
แม่นอยู่
พ่อสิบ่มีเวลานอน
บ่มีเวลาได้ตื่นขึ้นมาแม่นโลดแล้ว <laughs> ปวดแขวอีบ่ได้
FC หลายเลยค่ะ
เออ
รับอี
รับโทรศัพท์จนปวดแข้ว
เออ
รับจนปวดแขว
อือ
<chuckles>
เว้าหลายจนปวด
เออเว้า
อืม
แขว
หลายจนปวดแข้วนะครับ
FC หลายพี่น้องตอนนี้ติดตามกันทั่วประเทศ
อืม
กิน
ค่ะ
กินข้าว
คันแม่นได้มาแต่โดนนี่อุ้ย
อืม
นับงวดบ่ได้
บ่ได้
นับ
บ่นางว่า
แม่ว่า
งวดบ่ได้
บ่ได้แล้วถูกเทื่อละ2,000เลขสองตัว
อืม ฮ้วย คันเรามาแต่โดน
เทื่อละ
บ่มีหม้อ
พู้น
2,000
งอยู่
คันเรามาแต่โดนพู้นแถวๆนี้สิมีหม้องจอดรถบ่ล่ะแม่
โอ้ยหมู่นี้ก็บ่เว้าก็บ่รู้แล้วลูกก็บ่เว้าให้ไผฟังก็ซื้อก็อักซื้อเจ้าของก็จั่งซี้แหล้วก็ซื้อถูกเทื่อละ2,000
เออ <laughs>
3,000 5,000
เออ
มื้อนั้นเพิ่นก็สิบ่บอกเด้เพิ่นน่ะใจ
ติ
อืม
ไปไสก็ช่างเลาว่า
อืม
เราบ่เคยเว้าให้แอดมินทางใดรู้จัก
อืมบ่
อืม
แล้วก็บ่เคยเว้าให้ไผรู้จักเลขเลา
บ่เว้า
อืม
บ่เว้า
ซื้อถูกอยู่ผู้เดียว
อืม
อืม
มื้อนั้นได้ถือแค่ตางใดบุปู่ให้
อืม อืม
อืม
เว้า
น่ะ
อืม
อืม
เราเลยว่าอ้าวเว้าก็เว้าเราเลยว่า
อืม
เพิ่นก็เลยได้หลุดออก
อ๋อ
เดี๋ยวแต่อยู่ในบ้านก็บ่เข้าไปบอกเลขบอกเบอร์เพิ่นจักเที่ยได้ซื้อแต่
มา
เออ
เจ้าของเอาผู้เดียวก็แล้วไปโลดอยู่นี่บ่เข้าไปพี่น้องป้องปายก็บ่มาหาเพิ่นบ่มาถามก็บ่ได้บอกเพิ่น
อืมเอออือ อืม อ๋อ ครับๆ
เนี่ย
ค่ะ
อือๆๆ
เพราะว่าเจ้าของก็อยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้ล่ะ
ถือว่าดวงถึงกันงวดนี้ได้มาแล้วก็
อืมอือๆ
คันเข้าไปในบ้านคัน
โอปอถามมื้อนั้น
คนอยู่ในบ้านได้ยินเพิ่นออกมาแต่โดนแล้วนี่บ่เว้าสู่ไผฟังซื่ออยู่ในบ้าน
ติ โอ
ถูก2-3หมื่นก็บ่เว้าสู่เพิ่นฟังนี่
้ อ้าวพวกเราล่ะมีแต่ขี่ไก่เนาะอยู่นี่เนาะ
<laughs>
อันบ่รู้จักเด้
อืม
เออ
ที่แรกไม่รู้จักกันค่ะ ถือว่าบุพเพ
อืม
อืม
สันนิวาสเคยเฮ็ดบุญนำกันมาจั่งได้มาพ้อ
บุญวาสนาได้ดึงจองมาหากัน
แล้วพ่อเพิ่นบ่เว้าเด้
นั่นล่ะอัน
อือ
อืม
ว่ามาหาน้าเตี้ยเพิ่นก็พาหาให้เว้ากับน้าเตี้ย
อืมแม่นอยู่
เออ
เพิ่นบ่เว้าหยัง
เออ
บัดทางนี้ปิดกล้องแล้วแล้ว โอปอได้ถามพ่อฝันดีบ่ครับว่าซั่น
อืม
เออ
อืม
ห่วยเพิ่นว่า
เออ
ถือซุงวดหั้นแหละแต่บ่บอกคนเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs>
อ้าวว่าซั่นได้ขอร้องเพิ่นอันขอออกคลิปแห
อืม อืม
เออ
น่คุณพ่ออัน
อืม
อืม
พ่อ FC เป็นสายบุญให้
ถูกคันเราฝันน่ะ
ครับอืม
เพิ่นแหน่เพื่อเพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นจั่งออก
อืม
คันเราฝันคิ้ว
มื้อนั้น
เนี่ยคันเราฝันคันปู่มาบอกคิ้ว
อืม
นอกจากคันปู่บ่มาบอกนี่ก็ บ่ขึ้นตัวหนึ่งก็ บ่ซื้อเลาสิบ่มั่นใจเลาสิบ่ซื้อเลาสิบ่บอกซื้อเลย
อ๋ออือๆๆๆ
คันปู่นี่บ่มาบอกเลาเลาสิบ่ซื้อ
งวดที่บ่มั่นใจนี่ออกบ่
บ่ซื้อบ่ออกก็บ่มีตัวซื้อก็บ่ออกว่าหยังเจ้าของก็บ่ฝันก็บ่ซื้อ
เออคือว่าบ่มั่นใจแล้วบอกเลย
บ่ออกเลย
อืมมันบอก
นี่ล่ะพี่น้อง
แม่นซื้อไปก็บ่ถูก
เออมันซื้อก็บ่ถูกเสียเงินซื่อๆอืม
อืม เอาตัวมื้อมั่นใจมื้อเจ้าของฝันว่าปู่มาบอกนี่
อืม
เป๊ะเลย
ครับๆอืม
อืม
โอ้ดี
เราเป็นจั่งซั้น
ครับ
ดวงเรา
นี่ล่ะถ้าเราบ่มั่นใจเรา
ดวงเรา เข้ากับปู่
ถ้าเราบ่มั่นใจเราบ่บอกดิ
สิบอก
เพิ่นเป็นลูกปู่ลูกหยัง
คันอัน งวดหนึ่งเรา คะนิ่งหลายเนี่ย
อืม
<laughs> แต้มเดียวข่อยบ่มักเนาะข่อยบ่ซื้อ
อืม
บ่อันนั้นเรา
ครับ
อืม
เท่านั้นมีงวดเดียวเท่านั้นที่ผิดแต้มเดียว
ครับอืม
อืม งวดนี้แม่ได้ดึงลอตเตอรี่ไว้จักใบไปค่ะ
ทุกงวด ห่วยบ่ทันไปดึงแล้ว
โอ้สิทันบ่ล่ะแม่
บ่ซื้อจักใบ
บ่ทันซื้อจักใบ
อืม
ได้พร้อม FC
ได้พร้อมกัน
อืม
ได้พร้อมกัน
เออนี่แหละครับตั้งแต่ว่า
เอาก่อนก็บ่ได้
เออเพิ่นก็ท่าพร้อมกันคือครับเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นสิเอาก่อนเด้
บ่ทันไปดึงไว้เลย อืม
ตัวเพิ่นก็ได้เพิ่น
เออบ่แม่น
บ่ทันซื้อจัก
ก็เอา
ว่าเพิ่นอักซื้อเด้
บาทเลย
บ่ได้อักซื้อเด้ครับ FC ครับ
บ่ซื้อบ่ซื้อจักบาทบ่ได้จักบาท
คือมื้อนั้นมื้ออื่นนี่นะครับเนาะเพิ่นก็สิไปหา
อืม
อืม
ซื้อบอกแล้วเพิ่นก็สิไปหาซื้อเลย
เพิ่นก็สิรู้พร้อมกันกับ FC นั่นล่ะ
อืม
ฮู้พร้อมกัน
คืองวดมันหั้นแล้วสิไปซื้อมื้อนี้สุดท้ายแล้วมันบ่ได้
อืม
เออ
อยู่นี่
เออครับ
ซื้อบ่ทันบ่ค่ะ
ยัง ก็สิได้ว่าฝันก็ฝันมื้อออกคักเนาะตู่เฮ้ย
อืม <laughs>
หาซื้อไสบ่ได้ เลขออกมาเต้นเหลือใจแฮง
เหลือ
เออ
โอ้ยคันแม่นไปซื้อได้เนี่ย
ใจหลาย
เออ
ข้อยสิได้อยู่นะจัก 4,000
เออครับ
ซื้อเลขท้ายสามตัวใบหนึ่งสองใบจังซี้
ครับผมอืม
โอ้ยสันเต้นว่าสันเนาะ
เออ
อืม
ค่ะเอาค่ะเอาจังใดกะคุณแม่ก็ได้รอคือกันกับ FC นะคะเด้อเพราะฉะนั้นอย่าโทรถามเพิ่นกับบ่ทันได้คือกัน
รอกันนะ
<laughs> ค่ะมื้ออื่นเช้าจังโทรพร้อมกันนะคะตี 3เป็นต้นไปค่ะ
อืม
โอ้ย FC รอหลายสาธุพุ่มปู
อืม
พุ่มยาพุ่มเทวดารักษาสถานที่ อยู่นี่กับรักษาคุ้มครองน้ำคุ้มน้ำคลองพ่อนั่นกับคุณแม่และครอบครัว
อืม
เมื่อนี้ลูกหลานขออนุญาตพาทีมงานสายบุญใช้ FC เข้ามา คันให้โชคพ่อนั่นก็ให้โชคสายบุญ FC นำในเด้อได้บุญอีกอย่างหนึ่งเนาะแม่ถ้าเพิ่นได้เงิน
ค่ะ
ค่ะสำหรับถ้าเลขมันมีเขามีรุดถ้าบ่ถือก็อย่าว่ากันเนาะ
อืม อืม
ค่ะ คือเพิ่นกะถามว่าเพิ่น อยากออกกล้องบ่ก็บ่ได้อยากออก แต่ว่าแอดมินว่าเลขเพิ่นเข้ามาทุกงวด ค่ะ แอดก็เลย ขอเพิ่นซื่อๆพี่น้องค่ะก็อย่าว่าให้กันเด้อค่ะ เอาขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ ค่ะนี่คือเป็นคุณแม่นะคะ มาฟังจากคุณแม่ล่ะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อจ้า ค่ะ เบิกทรัพย์กับโอปอก็ขอลงไว้ก่อนนะคะมื้อนี้